กับเกมวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของนักเตะนะฮะได้ประโยชน์ล้วนๆแล้วก็นักเตะเพิ่งจะ2 อาทิตย์เองสำหรับการกลับมารวมทีมพี่เป้พอใจไหมฮะ
ยอมรับว่าเราเป็นรองเขาเยอะนะครับผมว่าถ้าเขาแบบ เต็มที่กับเกมนี้นะครับใช้ผู้เล่น 11 ตัวจริงตลอด 90 นาทีผลการแข่งขันอาจจะไม่ออกเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าดีใจวันนี้คือเป็นวันประวัติศาสตร์ของสโมสรที่วันหนึ่งสโมสรเล็กๆอย่างเราเนี่ยอายุ
ครับ
เพียงแค่ 6 ปี นะครับก้าวสู่ปีที่ 7เรามีโอกาสได้เล่นกับทีมระดับโลกอย่าง PSV Eindhoven ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับเป็นจ่าฝูงอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับขอบคุณแฟนบอลที่ช่วยให้สโมสรเรามาณจุดนี้เป็นความภูมิใจนะครับถึงวันนี้เราจะแพ้ 2-0 แต่ที่บอกว่า เราก้าวมาในสิ่งที่อยู่ในเส้นทางที่เราแผนมาจริงๆนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นว่าเราสู้ก็ได้สนุกเรา ทำเกมได้นะครับเรามีโอกาสนะครับ เพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าเรามีระยะห่างแต่หมายถึงว่าเรามองเห็นอนาคตจากวันนี้ผมเชื่อว่าเรามีอนาคตที่ดีเราก้าวขึ้นสู่ฤดูกาลใหม่ด้วยความมั่นใจนะครับผมเชื่อว่าด้วยเวลาที่การเตรียมตัวมากกว่านี้นะครับเพราะนี้เรามีแค่ประมาณ10 วันนะครับมากกว่านี้เนี่ยเราน่าจะพร้อมสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกแล้วก็ฟุตบอลถ้วยพระราชทานกแล้วก็ไทยพรีเมียร์ลีกในปีนี้
AFC Champions League ครับ next game กับจูบิโลน่าจะเป็นตัวที่ชี้วัดอะไรได้มากที่สุดใช่ไหมฮะในเรื่องของการเล่น AFC แล้วก็การป้องกันแชมป์ด้วย
คือเราพยายามที่เลือกทีมอุ่นเครื่องที่มีประสบการณ์ในฟุตบอลระดับหัวแถวเอเชียนะครับเราจะมีทีม จูบิโลอิวาตะ
ครับ
นะครับมีโชนันเบมาเล่มี กวางนำ FC จากเกาหลีใต้นะครับมีทีม F4.25 จากเกาหลีเหนือนะครับแล้วเราก็จะไปอุ่นเครื่องที่ฮ่องกงมีทีมจากจีนเกาหลีใต้ ฮ่องกงนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่จะช่วยเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์สำหรับการแข่งขันสำหรับความพร้อมใน AFC แชมเปี้ยนลีกเพราะว่าเราจะเป็นต้อง เข้าใจระดับฟุตบอลในของทวีปนะครับเพราะว่าเราน่าจะมีการเตรียมพร้อมที่ดีสำหรับฤดูกาลใหม่
ก็ถือว่าเป็นปีที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับแฟนคลับเมืองทองเพราะได้ฟังจากตรงนี้ก็รู้สึกว่าโอ้เราจะเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆละ
ครับก็เราอย่างที่บอกว่าเมืองทองที่เริ่มทำทีมนะครับเรา commit กับอนาคตเราต้องการเห็นบอลไทยกลับไปสู่หัวแถวเอเชียเราต้องการให้ SCG Muangthong United เป็น top 10 ของเอเชียได้เราอยู่ในเส้นทางนั้นร่วมกันนะผมเชื่อว่า คนนำทีมที่นี่นะครับแล้วก็ประธานสโมสรคุณวิโหลทองแล้วก็แฟนบอลเรายังมีโอกาสที่เห็นวันนั้นในเร็ววันนี้ครับ